สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ อันลิ้นมาหอดงานนะเด้อค่ะ เด้อบ้านวังสะแบงใต้นะคะ บ้านของน้องนาวินนะคะ นี่ก็จอดรถจอดอีหยังแล้วค่ะ ฝนฟ้ากระตกค่ะ ฟ้าฮ้องค่ะ ตอนนี้เด้อ อะค่ะเดี๋ยวลิ้นพาไปเบิ่งค่ะลิ้นมาพร้อมเช้นจังน้องมุกนะคะ แล้วก็อาจารย์เซียงเผ้วเด้อค่ะ คนหลายค่ะเบิ่ง สวัสดีค่ะ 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 น้ำหอมสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ อาจารย์เซียงเผ้วแล้วก็ผู้จัดการนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ป่องนะคะ
พี่น้อง
ไม่2 XL มั้ง
ตุ่ม ครับมาส่งสการอีแม่จ๋าเฮา
ค่ะ จ้า
นะครับคุณงามความดีที่ลูก นาวินสร้างแล้วก็แม่สร้างก็เลยเฮ็ดให้เฮาอ้ายชายถิ่มน้องนุ่งบ่ได้ก็ต้องมาเยี่ยมยามทางเฮาครับพี่น้องครับ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ป่องนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อวานเช่นจังก็ว่าสิมาบ่ได้มาเนาะ
ครับผมก็ยากเวียกก็เลยบ่ได้มา
จ้า
ก็ได้มามื้อนี้ครับผม
ได้มามื้อนี้นะคะ แต่ว่าน้องมินบ่ได้มาเนาะคนท้องเพิ่น บ่ให้มานะคะโอ้แขก
มากับแม่ป้า
มากับแม่ป้า
ป้าสองคน
มาเป็นตัวแทนนะคะ
ครับพี่น้องครับ ก็คือยังเมาล่ะครับ หลายๆคนอยู่อีสานพัดถิ่นหากินไกลบ้านพอเบิ่งคลิปน้องนาวินกับแม่กินเขาวเอาเขาวป้อนแม่ปุ๊บมันทำให้ถึงว่าคนที่อยู่ไกลบ้านอยากทำเหมือนน้องนาวินแต่ทำไม่ได้ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องเดินทางไปทำงานอยู่ไกลบ้านนะครับสวัสดีครับอ้ายนะครับก็เลยจำเป็นต้อง เบิ่งแม่จ๋า ลูกเต้าช่อง YouTube กำลังเจริญกำลังเดินหน้าไปได้ FC กำลังให้ความสนใจนะครับ แต่ว่ากลับมาเจอภาวะแบบ ฉีดวัคซีนวัคซีนดีๆบ่มีบ่ครับ พี่น้องครับ จงไว้ยังครับ จงไว้ได้ฉีดพ้องบ่ครับ เอ้าขอยบอกเมื่อวันที่ขอโทษลืม
เขาว่าเขามีคนเม่นวางสินะวัคซีนดีๆเป็นแบบใดวะสันจะสิมาเว้าจังซี่วะสันนะ
นะครับหาซิไปบอกถือกดซีรั่วพี่น้องครับ
<laughs>
ผมควรจังสีครับตรงๆเป๊ะๆนะครับผม นะฮะอ้าวเฮากับสิไปซองไป
ค่ะ
ส่งแม่ที่จริงวัดบ่ได้อยู่ฝั่งนี้นะครับพี่ลี่วัดอยู่ฝั่งปุ่นครับ
ค่ะ
เขาจะต้องเอาเราไปกราบไปจอดวัดหมดครับผม
ปุ่น
นะครับ
ท่านนายท้ายเนี่ย
ครับผม
แต่กะลิ้นกับกำลังมา
ครับ
ทีมงานนะคะ ทีมงานมาซอยกัน
ติดตามกันเป็นครับ
อ๋อเพิ่นสิเอาออกแล้วค่ะไปค่ะปะ
เปลี่ยนแม่เด้อ
ไป
เราไปเอาที่วัดไหมหรือยังไง
เราก็ต้อง
ย่างน้ำเพิ่นไปละ
ย่างน้ำเพิ่นก่อน
ย่างน้ำเพิ่น ย่างน้ำเพิ่นจากหน้อยนึงเบิ่งขบวนนะคะลิ้นเดี๋ยวลิ้นพาให้เบิ่งขบวนน้ำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดนั่นน่ะ
เพราะยังไงครับผม เพราะยังไง
<laughs>
เก่งอ่ะ
ไปค่ะไปค่ะ ไป สวัสดีค่ะสักกะเลนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มากับไผ
น้องสาวครับ
เมื่อกี้วิ่งตามกันมาใช่ไหม
แมน
เท่าไหร่
เข้ามาเข้ามา
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนาน
โอ้หายไปนานผมแดงเลยบัดเนี้ยเข้ามาเข้ามาให้รถเพิ่นไปก่อน สวัสดีนี่ค่ะผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เฒ่าบ้านเฮา รักกันมา ทะเบียนรถด้วยค่ะ เด้อค่ะคุณแม่ มาเด้อค่ะพนมไพร คุณแม่พนมไพรเด้อค่ะเด้อคุณแม่ไปสู่สุคติเด้อค่ะ ญาติพี่น้องเราก็หลายค่ะ ฝนตกค่ะ เป็นจูงนั่นแล้วปะเขาไปข้างหน้า
ไปก่อนนะเนาะเขาตัดเชือกเขาจะ
ข้างหน้า ไป
เอาเจ้าเอาฝ่ายเขาเอาเสือกยังมาอยู่กัน
ไหนฮะ นาวินได้มาวินบ่เนาะ
บวชแล้วนะคะ
นาวินบ่ได้บวชดอกเพราะว่าสิได้ต้อนรับแขก
ไปแถวมาพี่มาไปแถวพี่ แม่ซื้อมาถึงเขาฮะ เออยังไม่อีกยังอีก เออ เออพอแล้วหัน
นี่ค่ะน้องนาวินค่ะเด้อ นาวินเด้อของคุณแม่โอ้ เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะเห็นนาวินเพิ่งรถ
ครับผม
เห็นแล้วก็ สิให้น้ำน้อง
น้ำตาสิไร เป็นตัวน้องพี่น้องครับ
ค่ะ การเสียงแผ่วกับยางมันเด้อค่ะ ฝนก็ลงเม็ดค่ะพายุ
พายุเขา นะครับ เกิดใจฟ้าอย่ายังสัมผลพี่น้องครับเกิดเป็นคนยันคนนินท่าครับ อ๋อที่ดินบยันฝนตกบ่ครับ
ลิ้นปิดอันนี้ไว้ค่ะลิ้นใส่หมวกมาใครเนี่ยได้เนี่ย
อ๋อครับ
น้องนาวินอยู่ตรงรถเด้อค่ะ
แม่ใส่น้ำแน่ครับใส่ตัวน้ำแน่
เสียงแผ่ว ฝนลงเม็ดแทงอยู่เด้นี่ หอมแก้มหอมหนูเอาหมวกไหมลูก ตอนนี้นั่งรถแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าวัดอยู่ไกลอยู่ค่ะ แล้วอีกอย่างฝนก็ลงเม็ดนะคะ เห็นน้องขึ้นไปเทิงรถกระบะจับโลงศพคุณแม่นะคะ โอ้ยหัวใจ สลายแล้ว แม่สิบ่อยู่แล้วเด้อค่ะ เป็นจั่งใดเห็นน้องน่าโตนเด้
อยู่โจนหนองค่ะ
มื้อนี้ฝนก็ลงเม็ดค่ะ พายุเข้านะคะ อาจารย์นั่นเซียงเผ้วก็นำมันก้นนั่น อันนั้นไปละค่ะ ขบวนไปนะคะ แต่พอดีฝนตกลูกมานำลิ้นก็เลย นั่งรถนะคะก็ไปไกลเติบอยู่เด้ ข้ามฝั่งถนนไปฝั่งพุ่นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวลิ้นพาไปตามเบิ่งพิธีการเด้อค่ะเด้อ
ค่อยๆไปอีกค่อยๆอีก
รถว่าเอาน้ำมาแจกแล้วกำลังไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟองดูฮีก็มาด้วยค่ะเด้อจ้ามาเป็นพิธีกรแม่นบ่คะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม แมนครับพอดีบอกน้องไว้มือสุดท้ายว่าสิมาเป็นพิธีกรให้
อืมค่ะ
นะครับก็ได้มาร่วมคืนแรก นะครับคืนแรกก็คืนที่สองเอ้ยได้มาร่วมคืนที่สอง
อ๋อ คืนที่สอง
นะครับผมเห็นพี่ลินมาด้วยคืนที่สามใช่ไหมฮะ
จ้า ลินมาเมื่อวาน
อ๋อมาเมื่อวานนี้ใช่เมื่อวานนี้คืนที่สามวันนี้สุดท้ายแล้วเผาแล้วครับผม
จ้า อ๋อจ้า อ๋อจ้าจ้า
ครับ
ฝนตกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศก็เชอะๆแฉะๆแน่
ใช่ครับฝนตกหนัก ดีนะครับรถติดลมครับตอนนี้
โอ้เพิ่น ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ขี้ตมแน่เด้อค่ะเด้ออยู่วัด เอาป้ามุกไปกับไอ้ซองดูฮีแล้วค่ะไปทั้งทุนแล้วค่ะ เป็นขี้ตมเด้อค่ะเด้อโอ้ ยองเอาค่ะ
BM พี่ลินยังมีร่มนะครับ เอาผ่านผมไม่มีนะครับผม
เอาบ่มีบ่คะเพิ่นมาแถมบ่
มี บอครับซื้อเองครับ BM แถมร่มนะครับผม
เอาเพิ่นคือบ่แถมอ๋อลิ้นเขียวเพิ่น
ประมาณรถสไลด์ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเชียนจัง
เอาโยกมาทางขนาดนี้
คนหนา คนหนาแน่นมากเลยนะคะเพิ่นมาซอยคุณแม่เด้อจ้ะ เพิ่นมาซอยน้องนาวินเพิ่นมาซอยแม่จ๋า
หนูเอาให้น้องเพิ่น แก้มหอมมันว่ามันหนักหลายตัวนี้ว่าก็เลยเอาให้หนู
อ๋อ
งานศพให้แม่ก็เลยไม่ได้บอก เห็นในงานน้องไม่ได้พูดนะครับผมก็คือผมมีผู้ใดที่จะจัดการให้เนาะครับเมื่อนี้ตามคำสัญญา
จริงๆเพื่อนซื้อลูกอมมา200น่ะ
ร่วมส่งสการเป็นครั้งสุดท้ายนะครับในนามคณะเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ครับวันนี้กราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ เพื่อนบ้าน ได้พรากลมหายใจของคุณแม่ไปจากสามี อย่างไม่มีวันกลับ เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณ ก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจส่งร่างอันไร้วิญญาณในครั้งสุดท้าย ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นั่งสงบนิ่ง หรือยืนในที่แจ้งเป็นเวลา1 นาทีขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ การทอดผ้า บังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับผม โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญดาบตำรวจยุทธพลศรีสุขพงศ์ หรือพี่จอนนี่นะครับเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลชุดสุดท้าย ก่อนที่จะประชุม ร่างอะไรวิญญาณของคุณแม่นะครับก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจศพวันนี้ทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมส่งสการในครั้งสุดท้ายนะครับ วันนี้หลายท่านไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนดังที่รู้ทราบข่าว เดินทางมาให้กำลังใจ น้องนาวินเป็นจำนวนมากนะครับผมหลายท่านด้วยกันหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ น้องนั้นเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะครับ ด้วยความกตัญญูนี้ได้สำลิดผลออกมาเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวาลีรัตนคุณเจ้าคณะตำบลหนองแสงใหญ่พร้อมด้วยพระสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่เดินทางมาเป็น องค์สวดมาติกาบังสุกุล และวางดอกไม้จันทร์เป็นครั้งสุดท้าย เกษม ทำหน้าที่พิธีกรตกบกพร่องอย่างใดต้องกราบขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้และสุดท้ายนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับ
อ้าว หายากเนี่ยพี่น้องวันนี้ฝนมันตก นะครับวันนี้ ทาง รับมอบจาก
รอวางดอกไม้จันทน์ รอวางดอกไม้จันทน์เด้อค่ะเด้อคนหลายค่ะ
ข้าวละมาถ่ายรูปครับ
คนหลาย
คุณพ่อก่อน
อ่าฮะ คนมาเป็นกำลังใจให้น้องนาวินหลายค่ะฮักน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะพี่จอนนี่ซองดูฮีเจตีพัทยาอาจารย์เซียงแพ้ว
ลูกสาวของท่านสสก็คือนางสาว
หลายๆช่องค่ะ ช่องที่ลินไม่รู้จักก็เยอะนะคะเยอะมากอะค่ะ
สุดารัตน์ พิทักษ์พรพันลบ
ตั้งแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องนาวินนะคะให้คุณแม่
นะครับ เดินทางมา เป็นตัวแทนของคุณพ่อ
ไปสู่สวงสวรรค์เนาะ
นะครับ ยอมความกดอากาศต่ำกลายเป็นพายุดีเพรสชัน นะครับ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หลายหลายค่ะคนก็ตกอยู่นะคะตอนนี้ ไปค่ะ
เสียงานกับเรื่องเส้นการเจ้าภาพนะครับแต่ผู้เกียรติไปร่วมรับประทานอาหาร นะครับด้วยสภาพ
แม่ไปสู่สุคติเด้อ
สายฝน ให้กินทุกทำ
แม่ไปสู่สุคติ
แต่ว่ารถเนี่ยไปจอดนอกเส้นทางเด้อรถทุกเนี่ย
ค่ะ
จอดรถมีอย่างเดียว จอด
จ้า